สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะ คาบเรียนนี้เป็นคาบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ สัปดาห์ที่สอง วันที่ แปด ถึง สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคเรียนที่สอง สำหรับวันนี้จะเป็นการเรียนในชั่วโมงที่สอง เมื่อนักเรียนเรียนชั่วโมงที่สองเรียบร้อยแล้ว คุณครูให้เรียนทำแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์เล่มสองหน้า สามสิบสอง เมื่อพร้อมแล้วให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์เล่มสองขึ้นมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะ สำหรับนักเรียนที่หยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ให้เรียนเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด นะจะเป็นเรื่องสมบัติของของแข็ง สสารที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยนะคะจะอยู่ในสถานะที่ต่างกัน ทีนี้เรามาดูสถานะของแข็งมีอะไรบ้างคุณครูขอทวนให้นะคะ สถานะของของแข็งก็คือมีมวลต้องการที่อยู่สัมผัสได้ มีรูปร่างและปริมาตรคงที่ มีอนุภาคยึดกันอย่างหนาแน่นเรียงตัวชิดกันไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ นะคะตัวอย่างสสารอยู่ในสถานะของแข็งเช่นลูกปิงปอง หนังสือ ก้อนหิน น้ำตาลทรายเกลือ และยังมีอื่นๆอีกมากมายนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูนะคะ ขั้นตอนการทำกิจกรรม เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์โควิดนะคะคุณครูเนี่ยได้เตรียมรูปภาพนะคะ แล้วก็ขั้นตอนการทำกิจกรรมให้นักเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเปิดเรียนได้เมื่อไหร่นะคะ คุณครูจะให้เรียนเนี่ยลงมือทำด้วยตัวเองจริงๆนะคะ ที่โรงเรียนแต่ณตอนนี้นะคะ เพื่อความเหมาะสมนะคะ แล้วก็ความสะดวกรวดเร็วทั้งของครูและนักเรียน คุณครูขอใช้ภาพนะคะ ในการทำกิจกรรมไปก่อนนะคะ จุดประสงค์นะคะ เรื่องสมบัติของของแข็ง หนึ่ง สังเกตสมบัติของของแข็ง สอง ใช้เครื่องมือเพื่อวัดมวลและปริมาตรของของแข็ง นะ ถ้าเราต้องการหามวลแน่นอนเราต้องใช้เครื่องชั่งใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราต้องการหาปริมาตรของแข็งเรียนจำได้ไหมคะ ถ้าของแข็งมีปริมาตรหรือมีรูปร่างเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม เราจะใช้วิธีการหาความกว้างคูณความยาวและคูณความสูง แต่ถ้าของแข็งนั้นมีรูปร่างไม่แน่นอน เช่นก้อนหิน นะเราวิธีการหาปริมาตรคือใช้การแทนที่น้ำในถ้วยยูเรกานั่นเอง นี้เรามาดูตอนที่หนึ่งไปพร้อมๆกันนะคะ ตอนที่หนึ่งเขาบอกว่า สังเกต และคาดคะเนมวลของก้อนหินแล้วบันทึกผล นะคะให้เรียนสังเกตนะคะโดยการใช้ตาเนี่ยมองแล้วก็ลองจับก้อนหินขึ้นมาหนึ่งก้อนแล้วก็คาดคะเนว่าก้อนหินก้อนนี้น่าจะหนักประมาณเท่าไหร่ณวันนี้คุณครูได้คาดคะเนให้นักเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูได้จับก้อนหินขึ้นมาหนึ่งก้อนและคุณครูคาดคะเนว่าก้อนหินก้อนนี้น่าจะหนักสองกรัมนะคะ คาดคะเนคือการคาดเดานั่นเองครูคาดเดาว่าก้อนหินก้อนนี้นะคะมีมวลสองกรัม หลังจากนั้นนะคะก็นำก้อนหินเนี่ยไปชั่งบนเครื่องชั่งนะคะ ชั่งบนเครื่องชั่งเมื่อชั่งบนเครื่องชั่งแล้วผลปรากฏว่าชั่งก้อนหินได้ สองจุดเจ็ด กรัมนะคะ อาจจะใกล้เคียงนะคะกับการคาดคะเนหรือบางคนเนี่ยอาจจะคาดคะเนเก่งนะคะอาจจะคาดคะเนได้แม่นยำก็ได้อ่ะทีนี้มาดูถัดไป ขั้นตอนต่อไปเขาบอกว่าให้เราเนี่ยเทน้ำลงในบีเกอร์ห้าสิบมิลลิลิตรคาดคะเนว่าเมื่อเราหย่อนก้อนหินลงไปเนี่ยลงไปในบีเกอร์เนี่ยนะที่มีน้ำที่มีน้ำอยู่เนี่ยจะเป็นอย่างไรแล้วบันทึกผลนักเรียนลองคิดดีถ้าคุณครูหย่อนก้อนหินก้อนนี้ลงในน้ำนักเรียนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะ ถ้าคุณครูหย่อนก้อนหินลงในบีเกอร์สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือปริมาณน้ำทำไมคะนักเรียนปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นนั่นเองทำไมเราเราถึงคาดคะเนว่าปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นคะเพราะว่าก้อนหินนะคะเข้าไปแทนที่น้ำใช่ไหมคะจึงทำให้ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นนั่นเองอันนี้เป็นการคาดคะเน นะคะถัดมาเขาบอกว่าหย่อนก้อนหินลงในบีเกอร์ที่มีน้ำอยู่สังเกตแล้วบันทึกผลอ่าหลังจากนั้นคุณครูก็เอาก้อนหินเนี่ยใส่ลงไปในในบีเกอร์ที่มีน้ำผลปรากฏว่าน้ำทำไมคะน้ำเพิ่มขึ้นจริงๆอ่ะทีนี้เราไปบันทึกผลกันนะคะเราไปบันทึกผลพร้อมๆกันนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์เล่มสองหน้าที่สามสิบสองนะคะ ในตรงบันทึกข้อมูลตอนที่หนึ่งนะคะตอนที่หนึ่งเขาบอกว่า สังเกตมวลและต้องการที่อยู่ของก้อนหิน อ่านะคะตารางบันทึกผลการทำกิจกรรม อันแรกเลยชั่งมวลของก้อนหินการคาดคะเนเมื่อกี้นี้คุณครูคาดคะเนว่าก้อนหินก้อนนี้หนักกี่กรัมคะสองกรัมใช่ไหมคะอ่าเราก็เอาสองกรัมไปเขียนลงในตารางนะคะ บันทึกผล ตารางบันทึกข้อมูลตอนที่หนึ่งนะคะหรือตารางบันทึกผลการทำกิจกรรมนั่นเองนะคะข้อที่หนึ่งก็คือการคาดคะเนสองกรัมนะคะนักเรียนก็เขียนลงไปว่าสองกรัมนะคะหลังจากนั้นเราลองเอาก้อนหินไปชั่งบนเครื่องชั่งผลปรากฏว่าได้ สองจุดเจ็ด กรัมเราก็เขียนลงไปในช่องมวลที่ชั่งได้ สองจุดเจ็ด กรัมตัวสีแดงสีสีแดงคือคำตอบนะคะอ่ะถัดมาเขาบอกว่าหย่อนก้อนหินลงในบีเกอร์ที่มีน้ำเมื่อกี้เราคาดคะเนว่าถ้าเราหย่อนก้อนหินลงไปในบีเกอร์ที่มีน้ำน้ำก็ต้องเพิ่มขึ้นนะคะ เมื่อเราหย่อนก้อนหินลงไปในบีเกอร์ที่มีน้ำจริงๆผลปรากฏว่าน้ำก็เพิ่มขึ้นจริงเพราะฉะนั้นทั้งสองช่องเราก็ต้องเขียนว่าน้ำเพิ่มขึ้นนะคะอีกช่องหนึ่งเราก็เขียนว่าน้ำเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันอันนี้เป็นตอนที่หนึ่งนะคะ ถัดมาเราไปดูตอนที่สองบ้างนะคะตอนที่สองเนี่ยเขาบอกให้เราสังเกตรูปร่างของก้อนหินแล้ววาดรูปนะคะ ให้เรียนสังเกตนะคะเขาเนี่ยนำก้อนหินไปวางในบีเกอร์อ่ะก้อนหินเป็นยังไงคะนักเรียนก็ออกไปวาดรูป นะถัดมาเขาเราให้เรานำก้อนหินไปวางในจาน นักเรียนเห็นเป็นยังไงนักเรียนก็วาดภาพตามนั้นนะคะอันครั้งที่สามเขาให้เราเนี่ยเอาก้อนหินไปวางบนโต๊ะเพราะฉะนั้นเขาให้เรานำก้อนหินไปวางไว้สามที่คือวางในบีเกอร์วางในจานแล้วก็วางบนโต๊ะนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเขาให้เราบันทึกผลการทำกิจกรรมในตอนที่สองโดยการวาดภาพลงไปนักเรียนก็ไปดูเปิดแบบฝึกหัดเล่มสองหน้าที่สามสิบสองในตอนที่สองนะคะตอนที่สองสังเกตรูปร่างของก้อนหินอ่ะตารางบันทึกผลการทำกิจกรรมช่องแรกเขาบอกว่าขนาดวางในบีเกอร์เราก็วาดภาพบีเกอร์แล้วก็มีก้อนหินวางอยู่ในบีเกอร์ เห็นไหมคะภาพที่สองเขาบอกว่าขนาดวางในจานเราก็วาดภาพจานแล้วก็วาดก้อนหินที่วางอยู่ในจานนะคะอันสุดท้ายเขาบอกว่าขนาดวางบนโต๊ะเราก็วาดรูปโต๊ะนะคะแล้วก็มีก้อนหินวางอยู่บนโต๊ะให้ครบทั้งสามช่องเมื่อเรียนวาดภาพเรียบร้อยแล้วให้นักเรียนระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะสำหรับบันทึกข้อมูลตอนที่สองนะคะให้วาดรูปและระบายสีให้สวยงาม ถัดมาเรามาดูตอนที่สามนะคะตอนที่สามเนี่ยเป็นการหาปริมาตรของก้อนหินวันนี้คุณครูมีคลิปวิดีโอเรียนวิทย์กับครูแชมป์นะคะการหาปริมาตรของของแข็งมาให้นักเรียนได้ดูวิธีการทดลองหรือวิธีการหาปริมาตรของของแข็งถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมๆกันได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกันกับแลบต่อไปคือของแข็งมีปริมาตรหรือไม่อย่างไร เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่ครูเมย์เอามาในวันนี้ อุปกรณ์แรกเลยนะคะ คืออันนี้สำคัญมากคือถ้วยยูเลกาค่ะ ส่วนอันที่สอง บีกเกอร์ แล้วก็อันที่สามคือขวดน้ำสีค่ะที่มีการ ผสมสีลงไปแล้ว แล้วอันที่สี่ก็คือก้อนหินนะคะ ส่วนอันที่ห้าคือไม้ค่ะ อันที่หกก็คือไม้บรรทัดนั่นเองค่ะ ในแลบนี้นะคะคือเป็นการหาปริมาตรของของแข็งโดยใช้ถ้วยยูเรกาปริมาตรของของแข็งเราคือก้อนหินนะคะ คือการที่ เราจะวัดก้อนหินได้เราต้องใช้เป็นถ้วยยูเรกานะคะ เพราะว่า ฟังแชมป์มา วันนั้นว่าถ้าอย่างเป็นไม้เนี่ยอย่างน้อยๆครูเมย์ก็สามารถใช้ไม้บรรทัดเนี่ยค่ะวัดความกว้างความยาวแล้วก็ความสูงของเขาได้ ส่วนถ้าเป็น ทรงกระบอกอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นทรงกระบอกครูเมย์ก็จะหาได้จาก pi r s ค่ะ pi r กำลังสอง s นะคะหนูก็จำไม่ค่อยได้นะคะครูแชมป์สอนมาอีกทีหนึ่ง
พื้นที่วงกลมคืออะไร
พื้นที่วงกลมคือ pi r
pi r กำลังสอง ใช่ไหม h คืออะไร
h ก็คือความสูงของทรงกระบอก
ความสูงพูดง่ายๆคือ อ่าหาพื้นที่วงกลมแล้วก็คูณด้วยความสูงก็จะเป็นปริมาตรของ
คูณด้วยความสูง
ทรงกระบอก
ทรงกระบอก
แต่ทีนี้ก้อนหินเป็นรูปทรงยังไง
ก้อนหินเนี่ยมัน มันเหมือนจะกลมมันก็ไม่กลมค่ะ
อ่า
เหลี่ยมมันก็ไม่เหลี่ยมไปทั้งหมดนะคะ
อ่า
ก็เลยต้องใช้เป็นถ้วยยูเรกาใช่ไหมคะครูแชมป์
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเรามา
เคยครูเมย์เคยเล่าที่มาของยูเรกาแล้วใช่ไหม
เคยเล่าแล้วค่ะ
ยูเรกาแปลว่า
ยูเรกาแปลว่าเอ่อฉันคิดออกแล้ว
ใครเป็นคนพูดคำนี้
เอ่อคุณเอ่อเขาชื่อเดี๋ยวนะคะหนูขออาร์คิมิดิสค่ะ
อ่า
เขาลงไปในอ่าง นักเรียนก็อาจจะพอเคยได้ยินมาบ้างแต่ถ้าใครอยากรู้ ถ้าไม่มาถามครูแชมป์กับตัวก็ไปดูใน YouTube แต่ถ้าอยากจะสนุกนะถ้าอยากสนุกอ่ะให้มาฟังครูแชมป์เล่าอันนี้สนุก
ใคร ใครอยากฟังให้คอมเมนต์
คอมเมนต์อ่านใน ด้านล่างของ YouTube ถ้าอยากฟังเดี๋ยวจะให้ครูแชมป์มาอัดคลิปแล้วก็มาเล่าเรื่องของลุงอาร์คิมิดิสให้เราฟังกันค่ะ
อ่า
เพราะครูเมย์ฟังมาแล้วสนุกมาก เดี๋ยวเรามาดูการทดลองกันเลยนะคะสำหรับการทดลองนี้นะคะครูเมย์ก็จะเติมน้ำสีลงไปในถ้วยยูเรกา
เวลาเราเทเราก็จะเทให้มัน ล้น ลงนิดนึงนะครับนี่จะมี เพราะว่าแรงตึงของน้ำจะมีผลอ่ะนะพอพ้นรูปุ๊บเราก็
ปล่อยน้ำ
อ่าออกไหมเห็นไหมเนี่ยแรงตึงผิวมันเอามือปิดก่อนเอามือปิดอ่าเห็นไหม ครับแล้วเราก็ต้อง
รอจนน้ำมัน
รอจนกว่าน้ำจะหยดหยดสุดท้ายนะครับ รอกัน
อ่าเมื่อน้ำมันหยุดแล้วนะคะมันหมดทุกหยดแล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นบีเกอร์อันใหม่มาแทนค่ะบีเกอร์ที่เราจะไม่ใช้นะคะ ต่อไปครูเมย์ก็จะหาปริมาตรของของแข็งโดยการที่ครูเมย์จะค่อยๆหย่อน ลงไปในถ้วยยูเรกานะคะแล้วก็ดูว่าน้ำที่มันไหลออกมามันจะ แล้วแต่ว่าที่สำคัญเลยคือเราต้องรอให้น้ำเนี่ยมันหมดจนหยดสุดท้ายก่อนเราถึงจะเอาไปหา ปริมาตรของของแข็งได้นั่นเอง
หลังจากที่เขารอมา เป็นเวลา แปดสิบวัน ไปดับเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอคะ
อ่า
โอเคเลย อ่า นักเรียน เห็นไหมคะว่าพอครูเมย์เอาก้อนหินเนี่ยหย่อนลงไปในถ้วยยูเรกาแล้วก็จะมีน้ำออกมาจาก ถ้วยตะกร้าแล้วครูเมย์ก็รอจนรอแล้วรออีกจนน้ำเนี่ยมันหมดหยดสุดท้ายแต่ว่าการทดลองเนี่ยเราต้องทำถึงสามครั้งด้วยกันนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่าปริมาตรของของแข็งเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้ครูเมย์ก็คือทำไว้แล้วสามอัน
ก็คือที่หลับเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นเวลาแปดสิบวันนานมาก นี่คือปริมาตรของของแข็งนะคะเออหนูก็ลืมนอนนานไปหน่อยค่ะนักเรียนขอโทษนะคะ
ครับขี้ตาติดอยู่แล้ว
ดูนะคะครูเมย์ก็
วิธีการใช้อะไรวัด
วิธีการคือครูเมย์ใช้เป็นกระบอกตวงในการวัดค่ะ
กระบอกตวงกี่ มล ครับ
กระบอกตวงห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ
ในการเทของเหลวจากบีกเกอร์ใส่กระบอกตวงต้องใช้อะไรช่วยครับ
ต้องใช้แท่งแก้วค่ะ
อ่าแล้วก็เวลาเทอยากให้โดนตรงไหนครับ
อย่าให้โดนตรงไอ้ขอบขอบ
อ่า
ของกระบอกตวงนะคะแต่ครูเมย์ก็ไม่ได้เซียนขนาดนั้นนะคะ ก็ขอเทบ้าง
เอาตรงกลางครับตรงกลางครับอ่าปลายต้องระวังปลายครับ ไม่ใช่ครับปลายเออ ไหนบอกไม่ให้โดนนี่จะจะโดนปลายอันนี้ให้อยู่ตรงกลางอ่าหมดยัง
หมดแล้วค่ะ อันนี้นะคะครูเมย์วัดออกมาได้
ดูด้วยสายตาสายตา
ระดับสายตาคือสิบเจ็ดค่ะหรือเปล่า
ตา หันไปดีดิ
ครูเมย์แค่แกล้งอ้าวระดับสายตามันอยู่ที่สิบหกค่ะ
เท่าไหร่ สิบหกนะครับบีกเกอร์ A บีกเกอร์ A อยู่ที่สิบหกองศาสิบหก
สิบหกค่ะ
มิลลิลิตร
มิล
บีกเกอร์ B
บีเกอร์ B เทเหมือนเดิมนะคะทำเหมือนเดิมกับอันที่เมื่อกี้เราทำค่ะ อันนี้ครูเมย์ก็จะดูจากระดับ อันนี้ได้อยู่ที่สิบเจ็ดนะคะสิบเจ็ด
สิบเจ็ดมิลลิ
มิลลิลิตร
ลิตร ต่อไปบีกเกอร์ C ครับ
อันต่อไปบีเกอร์ C นะคะครูเมย์ก็จะเทเหมือนเดิม
เดี๋ยวเอานี่ออกก่อนเมื่อกี้มันมีหยดลงไปหยด อย่าให้โดนนะครับเอาตรงกลางๆอ่า ไม่มีความคลาดเคลื่อนได้
อ่าอันนี้ก็อยู่ที่ระดับสายตาคืออยู่ที่สิบเจ็ด มิล หรือมิลลิลิตรนั่นเองนะคะ
สรุปแล้วคืออันนี้เท่าไหร่นะ
สรุปแล้วอันแรกคือสิบหกมิลลิลิตรค่ะอันที่สองคือสิบเจ็ดส่วนอันที่สามก็สิบเจ็ดมิลลิลิตร
แล้วเราจะสรุปยังไงได้ครับ
เราจะสรุปได้ว่าอ่าทั้งสามอันเนี่ยมันมีอันแรกนะคะที่คลาดเคลื่อนนิดนึงอาจจะเป็น จากที่ผู้ทดลองด้วยคือตัวของครูเมย์แล้วก็จากอุปกรณ์ด้วยนะคะ
แสดงว่าต้องหาค่าเฉลี่ย
ใช่ค่ะ หาค่าเฉลี่ยทั้งสามอันนักเรียนรู้ใช่ไหมว่าการหาค่าเฉลี่ยทำยังไง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
การหา งั้นเป็นการบ้านได้ไหมเป็นการบ้านได้ไหมเป็นการบ้านได้ไหมเป็น
อ่าเป็นยังไงบ้างคะ หลังจากการที่นักเรียนดูคลิปนะคะของครูเมย์ศิษย์ครูแชมป์เขาได้ทำการทดลองนะคะ หาปริมาตรของก้อนหินทั้งหมด สาม ครั้ง ครั้งที่หนึ่งนะคะได้ สิบหก มิลลิลิตร ใช่ไหมคะ ครั้งที่สองได้ สิบเจ็ด มิลลิลิตร และครั้งที่สามก็ได้ สิบเจ็ด มิลลิลิตร ให้นักเรียนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์เล่มสองหน้าที่ สามสิบสอง ตอนที่สาม นะคะ ตอนที่ที่สามสำหรับตอนที่สามนะคะ บันทึกผลการทำกิจกรรมครั้งที่หนึ่งนักเรียนใส่ลงไปเลยค่ะ คือ สิบหก ทำตามครูเมย์เลยนะคะ ทำตามคลิปวิดีโอที่ดูเมื่อกี้นี้นะคะ ครั้งที่สองก็คือ สิบเจ็ด และครั้งที่สามก็คือ สิบเจ็ด ช่องสุดท้ายก็คือค่าเฉลี่ย สำหรับช่องค่าเฉลี่ยวิธีคิดคือนำนะคะผลของครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองและครั้งที่สามมาบวกกัน หมายถึงนำสิบหกบวกสิบเจ็ดบวกสิบเจ็ดคำตอบที่ได้ก็คือห้าสิบใช่ไหมคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนเอาห้าสิบไปหารจำนวนครั้งก็คือทั้งหมดสามครั้ง ห้าสิบหารด้วยสามคำตอบได้เท่าไหร่เอ่ย คำตอบค่าเฉลี่ยที่ได้ก็คือ สิบหกจุดหกหก นะสำหรับค่าเฉลี่ยตรงนี้คุณครูไม่ได้เขียนเฉลยให้ ให้นักเรียนเขียนตอบด้วยตัวเองนะคะ ก็คือ สิบหกจุดหกหก เมื่อนักเรียนบันทึกเรียบร้อยแล้ว เรามาสรุปผลการทดลองพร้อมๆกันก็คือ จากการทดลองพบว่า ก้อนหินเนี่ย มีสถานะเป็นของแข็งใช่ไหมคะ มีมวล ต้องการที่อยู่ มีรูปร่างและมีปริมาตรคงที่สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ